สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและการลงทะเบียนใช้งาน Pro Shop Rider นะครับ จะไปที่ App Store หรือ Play Store ของเรา แล้วพิมพ์คำว่า Pro Shop Rider แล้วกดค้นหา จะได้ Pro Shop Rider ขึ้นมาให้เราทำการลงแอปพลิเคชัน ลงบนเครื่องของเรา หลังจากที่ลงเสร็จให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ให้ทำการอนุญาตสิทธิ์การใช้งานต่างๆ ได้แก่สิทธิ์การแจ้งเตือน สิทธิ์การเข้าถึงตำแหน่ง การติดตาม การเข้าถึงกล้อง ใช้พื้นที่ในการเก็บ การเข้าถึงรูปภาพ จากนั้นให้เราเริ่มลงทะเบียนที่ปุ่มด้านล่าง อ่านข้อตกลง แล้วกดยืนยัน จากนั้นแนบรูปภาพใด ๆ เพื่อเป็นรูปภาพสำหรับโปรไฟล์ของเรา กรอกชื่อ นามสกุล เลือกบทบาทที่เราต้องการสมัครเป็นร้านหรือเป็นไรเดอร์ เลือกเพศ กรอกเบอร์โทรของเราที่จะเป็น user สำหรับการใช้งาน กรอกอีเมล อีเมลนี้มีไว้สำหรับกู้รหัสผ่าน ถ้าเกิดไม่กรอกก็จะไม่สามารถกู้รหัสผ่านได้ หรือเราอาจจะกรอกอีเมลปลอมได้ แต่ก็จะไม่สามารถกู้รหัสผ่านได้เช่นเดียวกัน กรอกรหัสผ่านจำนวน 2 ครั้งสำหรับเอาไว้ใช้งาน บรรทัดสุดท้ายกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของผู้แนะนำ จากนั้นสามารถกดถัดไปได้ ถ้ากดไม่ได้แสดงว่ามีข้อมูลบางอย่างผิดพลาด หรืออาจจะไม่ได้แนบรูป ถัดมาจะเป็นการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนจำนวน 13 หลัก เพื่อเป็นการยืนยัน KYC ความถูกต้องของร้าน ถัดมาจะเป็นการแนบรูปบัตรประชาชน แล้วกดอัปโหลดบัตรประชาชน ถัดมาจะเป็นการถ่ายรูปบัตรประชาชนคู่กับตัวเอง ซึ่งเป็นมาตรการของการยืนยัน KYC ถัดมาจะเป็นการกรอกชื่อบัญชีธนาคารสำหรับการโอนเงินคืน กรอกเลขบัญชีธนาคารสำหรับการโอนเงินคืน เลือกชื่อธนาคาร กรอกชื่อสาขาของธนาคาร กรอกเลขที่สาขาของธนาคาร จากนั้นแนบรูปสมุดบัญชีธนาคาร กดยืนยัน จะเป็นการเสร็จสิ้นการสมัคร จากนั้นทำการรอแอดมินอนุมัติก่อนการเข้าใช้งาน